ทำไม่มีตากล้องเลย
ไม่มีใครเฝ้าแล้วว่ากะขึ้นเต็มที่
ถอยกันเป็นแถว
เก๊เป็นคนไปได้หน้า
ใช่ใช่
ผมตั้งรถหันหน้า
ตอนนี้จ่าจ่าทำเมื่อกี้
อยู่แล้ว
เป็นหน้าอะไรค่ะ
เดินมาหน่อย
อ๋อเมื่อกี้ยังไม่เห็น
เราเลยไม่กล้าข้อมูลไม่ไม่ไม่ชัดไง
แมนก็ชี้อยู่อยู่ตรงเนี้ยเลย
เพราะว่าอยู่ตรงลานจอดรถ
ขึ้นมาขึ้นมาหันหันหัน
ตัวใหญ่นะ
เจอปีที่แล้ว
พอกันเลยรุ่นเราอ่ะ
แขนเห็นแล้ว
เจอกันแรก
นี้ทำไมเราไม่ไปกัน
สวยสวย
คิดว่าช้างจะขึ้นมาไงคาดไม่แน่อาจจะเดินขึ้นมา
มติเอกฉันท์สูตรช้าง มติมติเอกฉันท์เลย
ไม่มีใครอยู่ฝั่งนู้นเลย
ไม่มีใครเป็นทุกคน
พี่ทองคำ
ไปเถอะยกโค้งแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
อาจจะเข้าป่าข้างนี้
เดี๋ยวเดี๋ยววนเดี๋ยววนไม่แน่อาจจะวนเข้า
ยังไม่น่าตอนนี้ ที่เหลือด้านข้าง
ไปเรื่อยๆเลย
ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบเพราะมติ
อยู่ฝั่งนี้กันหมดเลย
ว่าที่เขาเดิน